สวัสดีครับวันนี้พามาดูเครื่องพ่นยานะครับหรือพ่นละออง Nebulizer นะครับตัวนี้ สั่งมาจากแอปนะครับตัวนี้ก็ มาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับก็อุปกรณ์ก็มีอย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ก่อนเนาะผมแกะออกมานะครับ ของเพิ่งมาถึงก็เลยแกะรีวิวซะก่อนนะครับหน้าตาของ กล่องก็มีลักษณะตาก็คือสามารถใส่เป็นที่ครอบได้นะครับ อย่างเงี้ยเราสามารถ เขาเรียกเสียงรบกวนค่อนข้างต่ำนะครับน้ำหนักเบา ตามภาพเลยครับ สำหรับเด็กและผู้ใหญ่นะครับใช้ได้มีที่ชาร์จให้เป็น Type C นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นละออง ที่ซื้อมาคือกะว่าเดี๋ยวจะมาพ่นลูกสาวนะครับสามารถใส่ถ่านได้ เอ เอ โอเคครับแกะออกมาแล้วค่อนข้างอือหือแข็งนิดนึงนะครับตัวนี้ก็คือของใหม่จริงๆนะครับก็สามารถใส่ถ่านได้สองก้อนนะครับ ถ่าน A ล็อกปุ๊บ อ่ะตัวนี้เป็น ดี ซี ห้า ดี ห้า นะครับก็ต้องแกะออกมาอย่างเงี้ย นะครับเป็น Type C แล้วก็ชาร์จนะครับแล้วก็ปิด แรกมองได้คือเหมือนปุ่มกดเนาะแต่นี่เป็นปุ่มปิดเปิดนะครับ อันนี้ตัดเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมี เดี๋ยวเอาไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นเหมือน แผ่นยางหรือแผ่น ซิลิโคนเนาะ ไม่แน่ใจเป็นที่ครอบนะครับสำหรับ ของ ตามขนาดที่เราใช้งานนะครับนี่อาจจะเป็นของเด็กเนาะนี่ของผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีสองขนาดให้เลือกใช้ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่สามารถใส่ปากนะครับเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยแล้วก็กด แล้วก็ข้างบนน่าจะเป็นตัวที่ใส่ นะครับอ่าจะเป็นเกลียวเล็กๆครับหมุนประมาณรอบสองรอบก็แน่น นะครับ ซื้อมากะว่าเดี๋ยวใส่น้ำเกลือแล้วก็พ่นเป็นละออง ให้ลูกสาวนะครับเพราะว่าบางทีช่วงนี้อากาศเย็นๆก็สามารถช่วยได้ครับช่วยให้เหมือนน้ำมูกเนี่ยลดการแข็งตัว นะครับตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทเขาบอกความจุถ้วยอยู่ที่ สิบแปด สิบแปด มิลลิลิตร นะครับ ก็ไม่ไม่มากไม่น้อยก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้สำหรับเด็กและผู้ใหญ่พ่นสำหรับคนที่เหมือนกับ เป็นอาการหอบหืดหรือเป็นอะไรเป็นโรคทางเดินหายใจต่างๆนะครับก็สามารถ นำไปใช้ได้ก็คือใส่น้ำยาแล้วก็พ่นเป็นละอองออกมานะครับปริมาณที่เห็นเนี่ยก็จะมีขีด บอกนะครับ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะครับสูงสุดได้ สิบแปด มิลลิลิตร เนาะถ้าใส่เต็มถ้าไม่ใส่เต็มก็ใส่ตามขีด